ใครมีอาการไหล่ติดอย่าเลื่อนผ่านนะคะ ถ้ามีอาการชามือชาปลายนิ้ว แสดงว่าเอ็นไหล่ทับเส้นประสาทค่ะ ระวังจะขยับแขนไม่ได้ ให้ยืดตามท่านี้ ซีรีส์นี้ได้เลยค่ะ ท่าที่ 1 การยืดแขนกับโซฟา ให้นั่งอยู่ข้างด้านหน้านะคะ แล้วผสานมือด้านหลัง ดึงมือขึ้นไปวางที่โซฟา ยืดอก แล้วเงยหน้าขึ้นค่ะ ค้างประมาณ 30 วินาทีนะคะ ท่าที่ 1 ช่วยยืดไหล่หน้าค่ะ ท่าที่ 2 มือวางบนโซฟาแล้วค่อยๆกดทิ้งศีรษะลงในท่าหมาน้อยหรือ Puppy Pose ค่ะ ท่านี้จะช่วยยืดบริเวณสีข้างลำตัวและใต้รักแร้ของเราได้ดีมากๆค่ะ พยายามจุ่มทิ้งศีรษะลงไปที่พื้นให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ค่ะ ส่วนใครที่ตึงใต้รักแร้ขึ้นมาที่แขนท่อนแขนนะ ให้พับงอข้อศอกแบบนี้ค่ะ คุกเข่าแล้วค่อยๆกดอกลงต่ำๆเลย เอามือพนมไว้ตรงข้างหลังเราค่ะ ถ้าตึงมากให้ย้ำหน้าอกขึ้นลงแบบนี้ประมาณ 5 ทีก่อนค้างท่านะคะ และสุดท้ายใครปวดเข่าให้ยืนแล้วจับที่พนักแทนค่ะ ในท่าตัว L ค้าง 1 นาทีค่ะ